นี่ครับเรามาดูต้นนี้กันนะครับ ดูใบนะครับ นี่ต้นนี้นะ เอากิ่งนี้นะครับ นี่ ใบเดิน นี่ มาละ นี่ มีไหม นี่ นิดหน่อย จำไว้นะครับต้นนี้เดี๋ยวอีกเจ็ดวันเราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เรามาดูต้นนี้ครับ ใบเดิน นี่ครับ เพียบ
ครับอันนี้ผ่านมาสิบวันนะครับตั้งแต่ฉีดยาไป ฉีดยาตัดยอดนะครับดูยอดเป็นยังไงนะครับ เราดูกิ่งนี้ ถ้าใบมันมันใหญ่นะครับมันจะ มันจะกลางแล้วเขียวเลยเข้าสี ยอดก็จะไม่มีแล้วนะครับ ยอดจะหยุดแล้ว ดูที่ต้นนะครับ ต้นที่ว่าถ่ายไปนะครับรอบที่แล้ว ดูยอดนะครับ อาศัยใบเก่าไว้ก่อนนะครับ ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ ดูต้นนี้กันนะครับ ปีที่แล้ว ใบมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็ ตัดยอดไปนะครับ ปีที่แล้วนะครับข้างล่างนี่เกินเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับของ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ลักษณะที่ไม่ได้ฉีดตัดยอดไปนะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นต้นที่ทดลองนะครับว่าไม่ลองไม่ฉีดดูว่า มันจะเป็นยังไงครับ